Merry Christmas ค่ะ
เราได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกันที่บางแสนค่ะ ดูบรรยากาศของเราในวันนี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมดีๆนะคะของสก 16/2 แบบนี้ทุกๆปีเลยค่ะ ปีนี้เราตั้งใจใส่เสื้อคอกระเช้าที่จะมาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ มื้อเที่ยงเราจะทานกลางวันที่นี่ นี่น้องหมอกและคุณโซดา น้องปุ๋ยค่ะ พี่ยุ้ยหัวหน้าของเราค่ะ และดูบรรยากาศทุกคนที่มาในวันนี้นะคะ และนี่ก็น้องโบอิ้งค่ะ น้องหนึ่งน้องกัน น้องเรค่ะ สองสาวน่ารักกันใหญ่เลย
พี่ปูมาถ่ายรูปกัน
ส่วนสาวเสื้อชมพูนี้ก็น้องโรสนะคะ พวกเราชอบการถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ พอทานมื้อกลางวันกันเสร็จนะคะ เราก็มาที่สะพานปลาค่ะ เพื่อจะมาซื้อของนะคะ เพื่อเตรียมทำปาร์ตี้กันคืนนี้ค่ะ
สองสาว
ก็มาดูบรรยากาศนะคะ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมากพอสมควรเลยค่ะ ตลาดนี้นะคะก็จะมีทั้งขายของทานเล่นนะคะดูกุ้งสิคะตัวโตมากๆเลย และตอนนี้ก็มาเลือกกุ้งไปฝากทุกๆคนกันค่ะ
ได้อุ้ย
เดี๋ยวให้เขาย่างให้นะคะ ที่นี่มีบริการย่างฟรีค่ะ จะย่างจะต้มจะนึ่งได้หมดเลย แต่เราเลือกย่างนะคะ เอา5 ชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ1 กล่องจ้า หยิบง่ายกว่า นี่นะคะพี่ปุ้ยเขาชอบมากเลย นะคะ อันนี้ก็คือ
เรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยให้เขาใส่เสื้อสีขาวนะคะเขาก็ได้ของแล้วเยอะแยะเลยนะคะ 10 ไม้พอไหม ไปต่อ
ไปกลับ
ตอนนี้ก็มาถึงที่พักของเรากันแล้ว ดูบรรยากาศข้างในพี่เอก็ตั้งใจสูบลูกโป่งมาก ส่วนน้องโรสกับคุณแม่ก็ช่วยกันสองแรงแข่งขัน น่ารักจริงๆเลยค่ะ
แม่กวางกล้องมาปุ๋ยกล้องมาคือ ระบบอัตโนมัตินี่เป็นงานโปรด ผู้ช่วยนะคะ
น้องเจก็มาคุณพ่อของน้องเจ้าสัว ขวัญใจน้องโบอิ้งและนี่คือพ่อครัวตัวขาวจั๊ว ขวัญใจของน้องกิฟซี่ค่ะ นี่ค่ะ นางก็ถูกใจมากก็เต้นใหญ่เลยค่ะ มื้อเย็นของเราก็ทำกันเองค่ะ พี่แพะลงมือทำกุ้งอบวุ้นเส้นเลยนะคะ
สุดยอด
อบไปหน่อย นี่แหละอบวุ้นเส้นอบแล้ว
อบแล้วอบเลย
พี่หน่อยมากับเราทุกปีขาดไม่ได้เลย น้ำจิ้มรสเด็ด และอีกหลากหลายเมนู ภาพน่ารักน่ารักยังไม่หมดเพียงเท่านี้ พี่นินแม่ย่าของพวกเราตั้งใจล้างหม้อสุดๆ
ครัวแบบไทยบ้านนะคะเนี่ยเรา
มา ชิมเบิ้งดิ แม่หนูมั่นใจ ลองชิมนะคะ ลองชิมค่ะ อยู่นี่ยังหอมเลย กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ใบแม่แม่
ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาปาร์ตี้ปีใหม่ของเรากันแล้วค่ะ
อยากจะให้ทุกคนนะคะได้มา relax ด้วยกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเรานะคะจะขอท่านประธานในพิธี ซึ่งก็เป็นหัวหน้าสุดสวยของเรานั่นเอง ขอเรียนเชิญพี่ยุ้ยค่ะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ แล้วก็
Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. วันที่ 25 ของทุกปีนะคะ และก็เป็นวันที่เรียกว่ามีความสุขกันทั่วโลก แล้ววันนี้เรายกความสุขทั่วโลกมาอยู่กับเราที่นี่นะคะและบางแสน ขอเสียงปรบมือหน่อยนะคะ
Happy Birthday น้องเดือนธันวาด้วย วันที่2นะคะ ก็คือน้องหมอกนะคะ
แล้วก็พี่บูนะคะ แล้วก็พี่แพ้อีกหนึ่งท่านนะคะ Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เซอร์ไพรส์จากพี่เอค่ะ ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีการแสดงน่ารักน่ารักจากน้องใหม่ของเราด้วย พวกเราชอบความสนุกสนานค่ะ
อยู่ในตู้ชูอยู่ใต้เตียงแฟนเก่ายังน้องเรื่องทีวี เธอแอบกินไล่ๆแล้วนะต้องการว่า innocent คือมันเป็นคุณยายแต่รังรักจะตายเธอแอบกินไล่ๆแล้วนะ
จะเป็นคำที่เรากลับไปทำงานนะเราเห็นหน้า นิดนึง
อยากฟังน้องปุ๋ย
น้องปุ๋ยมาม่าปู
อยากดูอวัยวะ ไม่ได้อะ
อยากดูอยากทำ
ไม่ใช่เกี่ยวกับอวัยวะ
น้องปุ๋ยอยากทุกอย่างเกี่ยวกับอวัยวะ
จะมอบรางวัลนะคะ ได้แก่ ได้แก่ โอเคถ่ายรูปนะคะ
ได้ทุกคน
สักครู่นะคะ
นะคะ ตอนนี้เรามีผู้เข้าประกวดอยู่ทั้งหมด 5 ท่านใช่ไหม
ใช่
5 ท่าน
แค่นี้ ชิงเงินรางวัล 1,000 บาทของอาจารย์ประวิน
และปีนี้อย่างที่บอกคนที่ได้ที่หนึ่งนะคะ
หัวใจพี่ไปด้วย
จะได้มงกุฎพร้อมสายสะพายและเราจะมีนะคะรองอันดับหนึ่งและอันดับสองด้วยนะคะ นะคะปีนี้
เบอร์ต่อมา สี่นะคะเบอร์สี่ เบอร์สาม สู้กันสุดฤทธิ์
จับมือกันก่อนดิฉันเชื่อว่านะคะต้องฟังดีๆบีบหัวใจของผู้ที่ได้รับตำแหน่งเพราะว่าเขาไม่มีใครอยากได้ เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ทุกสิ่งทุกอย่างเลยแหละเพื่อสค16โอเคนะคะ
แป๊บนึงนะคะ เป็นเวลา1 วัน
ปีหนึ่งเป็นเวลา1 ปีนะคะ สำหรับนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้นะคะ มอบรางวัลให้แก่ หมายเลข หมายเลขหมายเลขหมายเลข2น้อง ดีใจหมดเลย
โล่งโล่งไงไม่รู้
อย่าให้มัน
ไม่หัวหน้าเล็ง
ทำไม่ได้
หัวหน้าเล็ง
มานะคะ สำหรับมิสสก16นะคะ
ว้าว
รับเงินรางวัลนะคะ แล้วก็คล้องสายสะพายก่อนนะคะคล้องสายสะพาย
มีมงกุฎด้วยอะไรด้วย
เออ
ขอโทษนะคะพี่เอขอโทษนะคะกระชากออกมาได้ไหม
ต่อไปนะคะ เป็นช่วงประดับมงกุฎนะคะใส่มงกุฎด้วยนะคะเป็นค่ำคืนที่ตราตรึงทำอกสั่นขวัญแขวนไปอีก1 ปีเต็มๆเลยทีเดียว และที่สำคัญนะคะ ต่อไปเราก็จะมีตำแหน่งซึ่งถือว่ามีความสำคัญไม่แพ้กัน
แต่ปุ๋ยเขาอยู่ข้างพี่เอตลอดนะ
น้องกิฟซี่กิฟซ่า มาแล้วนะคะ สายสะพายนะคะ นี่นะคะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ทรงเกียรตินะคะ ถ้าอันดับหนึ่งนะคะ ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้รองอันดับหนึ่งนะคะก็จะเป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่แทน
หนูว่าปุ๋ยควรได้เพราะว่า1กับ2ไม่ค่อยอยู่บอก
มองกล้องค่ะหนึ่งสองสาม
เธอต้องทำ moment แบบร้องไห้ร้องห่ม เธอต้อง มิสสก16รองอันดับ2นะคะประจำปี 2566
ซึ่งเธอก็จะเคียงข้างการปฏิบัติหน้าที่ของมิสสก16รอง1และรอง2กรณีที่มิสสก16และรอง1ไม่อยู่ คนที่เป็นรองอันดับ2ก็ต้องขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทน
หนูไม่รู้ว่าใครดีใจนะแต่เอยิ้มตลอดเวลา
ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้า เช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้า เช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน